สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย คลิปนี้ช่วงแรกนะครับ จะไปคุยจัดเต็มถึง เอส ซี จี เมืองทองกันก่อน วันนี้จัดให้เต็มที่สำหรับแฟนบอลกิเลนผยองนะครับ ว่าความเคลื่อนไหวของทีมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เพราะมีหลายคนเนี่ยสอบถามผมเข้ามาเยอะมากๆ ล่าสุดนะครับเป็นทางพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจาครับผู้อำนวยการสโมสรเมืองทองนะได้ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมให้กับแฟนบอลได้ทราบ เอาเรื่องแรกคือเรื่องของโค้ชก่อนนะครับว่าปีหน้าจะยังคงใช้มาริโอยูรอฟสกี้คุมทีมต่อหรือไม่ ซึ่งพี่เป้ก็ยืนยันว่าเมืองทองจะยังให้มาริโอเป็นเฮดโค้ชต่อในฤดูกาลหน้านะครับ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้มาริโอได้ทำงานในแนวทางของตัวเองมากขึ้น ที่เรียกว่าเป็นมาริโอ way เลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าผลงานเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่มาตรฐานของเมืองทองมากนักแต่ต้องยอมรับว่าเมืองทองชุดนี้มีอนาคตที่ไกลแน่นอน และคิดว่าจะประสบความสำเร็จได้ในวันข้างหน้า และมาริโอจะยังเป็นโค้ชเมืองทองต่อนะครับ ขยับไปดูเรื่องของสัญญานักเตะต่างชาติกันหน่อย พี่เป้ก็อัปเดตเหมือนกันเขาบอกว่าตอนนี้ทางทีมเนี่ยได้ต่อสัญญากับลูคัสโอชา ส่วนวิลเลนพ็อปก็ไม่น่าจะเป็นปัญหา เพราะมีออปชั่นต่อไปอีกหนึ่งปีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็อยู่ต่อแน่นอนเช่นเดียวกับซาดอร์มิซาเยฟก็ยังคงมีสัญญากับทีม และจะไม่ได้ย้ายไปไหน ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยจะเป็นกำลังหลักของทีมในฤดูกาลหน้า มีเพียงแดแลคนเดียวที่ตอนนี้กำลังเจรจาเรื่องสัญญาเพราะสัญญาของเขากำลังจะหมดลง แล้วก็จะมีการเจรจาพูดคุยกันถึงออปชั่นต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ที่การตัดสินใจของมาริโอด้วยว่าว่าเขามีแนวทางการทำทีมแบบไหน อยากให้ใครอยู่บ้างหรืออะไรต่างๆ จะมีการพูดคุยกับมาริโอยูรอฟสกี้ว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ก็ยังพอมีเวลาให้ตัดสินใจ และผมเชื่อว่าเมืองทองในฤดูกาลนี้ในมุมมองของผมนะ อาจจะเปลี่ยนต่างชาติแค่คนเดียว หรือไม่เปลี่ยนเลยก็ได้นะครับ ก็รอดู ขณะที่เรื่องของโควต้าอาเซียนกันหน่อย พี่เป้ยอมรับว่ามีแนวโน้มนะครับที่จะดึงตัวเจสซี่เคอร์เรนกลับมาใช้งาน หลังจากซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยปล่อยให้อุดรกับโคราชยืมตัวไปและทำผลงานได้ดีก็น่าจะกลับมาช่วยกับ เอส ซี จี เมืองทองได้ แล้วเขาก็บอกว่าโครงสร้างของเมืองทองในฤดูกาลหน้าเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังคงเหมือนเดิม แต่ทีมก็จะไม่ปิดโอกาสดึงผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมในส่วนที่ยังเป็นจุดอ่อนนะครับ ขณะที่เรื่องของการเสริมทัพนักเตะไทยกันหน่อย ช่วงหลังเนี่ยเมืองทองมีข่าวกับพีรพงษ์เรือนนินนะครับ ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยจากสุโขทัยนะ เรื่องนี้พี่เป้บอกว่าในส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูตอนนี้เนี่ยทางเมืองทองมีสมพรยศเป็นมือหนึ่ง และก็ทำผลงานได้อย่างน่าพอใจจนติดทีมชาติไทยไปแล้ว แต่เมืองทองยังมีช่องว่างระหว่างผู้รักษาประตูมือสองและมือสามที่จะมาแข่งกับสมพรยศ ซึ่งกำลังมองหาอยู่ และยอมรับว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของพีรพงษ์เรือนนินของสุโขทัยจริง และอยู่ระหว่างการเจรจานะครับ ในมุมมองผมถ้าได้พีรพงษ์มาโอเคเลยนะครับเพราะสถิติการเซฟของพีรพงษ์ดีมากๆในไทยลีกปีที่ผ่านมาชอบเซฟลูกยากๆเอามาแข่งกับสมพรยศการแข่งขันภายในทีมได้สูงขึ้นเยอะมากๆรวมถึงพีรพงษ์เรือนนินนะครับน่าจะเข้ากับสไตล์ของมาริโอเพราะว่าเขาได้เรียนรู้เรื่องของการออกบอลกับเท้าจากสุโขทัยเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแบบเต็มๆนะครับซึ่งมาเล่นกับเมืองทองก็ไม่น่าจะต้องปรับตัวอะไรเยอะซึ่งเป็นดีลที่น่าสนใจอย่างมากก็รอดูว่าทางเมืองทองจะปิดดีลนี้ได้หรือเปล่านะครับปิดท้ายที่เรื่องของสปอนเซอร์กันหน่อยที่จะมีสปอนเซอร์หลักรายใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่ เอส ซี จี เนี่ยตอนนี้พี่เป้บอกว่ากำลังคุยรายละเอียดกันอยู่ซึ่งไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรแม้ว่าอาจจะมีการเปิดตัวล่าช้าไปบ้างเพราะมีเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามากระทบ แต่ยืนยันให้แฟนบอลเมืองทองทุกคนสบายใจว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยก่อนเปิดฤดูกาลใหม่แน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของเมืองทองที่มาฝากกันคือเวลาเหลืออีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามข่าวสารเรื่อยๆ ซึ่งทางทีมงานผู้บริหารของเมืองทองเนี่ยกำลังวางแผนทิศทางข้างหน้าอย่างเข้มข้นคือถ้าเมืองทองสำหรับผมนะจะเสริมเนี่ยผมมองว่าเสริมไม่กี่ตำแหน่งนะครับกองกลางเก่าๆสักคนหนึ่งเซนเตอร์เก่าๆหนึ่งคนก็โอเคแล้วนะครับก็รอดูกันต่อไปนะว่าความคืบหน้าของเมืองทองหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็มาอัปเดตกันแบบสั้นๆกันก่อนครับ จากนั้นขยับไปพูดคุยเรื่องของการซื้อขายนักฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยที่ตอนนี้เข้มข้นสุดๆนะครับไปดูทางฝั่งชลบุรี เอฟ ซี เสริมไม่หยุดนะครับล่าสุดได้ทำการประกาศคว้าตัวยูบยองซูนะดาวยิงดีกรีอดีตทีมชาติเกาหลีใต้ชุดใหญ่ของอยุธยายูไนเต็ดมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งถือเป็นนักเตะต่างชาติรายที่สามของทีมต่อจากเดนิสมูริโลแล้วก็กีดี้คันยุกนะครับก็เปิดตัวแล้วน่าสนใจนะครับยูบยองซูเนี่ยเคยผ่านการค้าแข่งกับทีมดังในเคลีกมากมายทั้งอินชอนยูไนเต็ดรวมถึงเคยไปเล่นในลีกซาอุกับทีมอัลฮิลาลด้วยนะครับแล้วก็เคยไปเล่นในลีกรัสเซียกับลอสตอฟรวมถึงในเคลีกสามก็เล่นมาแล้วก่อนจะมาเล่นในเมืองไทยกับศุลกากรและอยุธยานะครับปีที่แล้วโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะครับยิงไปถึง ยี่สิบสอง ประตูและชลบุรีเนี่ยก็ต้องการนักเตะคนนี้มาตั้งแต่ช่วงเลกที่สองแล้วนะครับสุดท้ายก็ได้มาร่วมทีมในฤดูกาลนี้ทำให้นักเตะต่างชาติของชลบุรีโดยเฉพาะเกมลุกน่ากลัวสุดๆนะครับกิริคันยุคคอยปั้นเกมมีเดนิสมูริโลกับยูบยองซูคอยจบโอ้โหแฟนบอลชลบุรีน่าจะตื่นเต้นกับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับเป็นปีที่ฉลามชลกลับมาทุ่มแบบเต็มที่อีกหนึ่งครั้งครับ ขยับไปดู บี จี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยล่าสุดก็ประกาศแยกทางกับมิซึรุมารุโอกะกองกลางชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องบอกว่ามารุโอกะตั้งแต่ย้ายจากเซเรโซโอซาก้ามาอยู่ บี จี เนี่ยทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเล่นไม่เข้ากับระบบของทีมสุดท้ายก็ไม่ได้ไปต่อนะสำหรับมารุโอกะ มารุโอกะเนี่ยลงสนามให้ บี จี ไปทั้งหมด สิบสอง นัด ตัวจริง สี่ นัด สำรอง แปด นัด แล้วก็เล่นบอลถ้วย สอง นัด แต่ผมมองว่าเขาไม่เข้ากับระบบ บี จี นะครับ ก็ถูกแล้วที่ต้องแยกทางกัน รวมถึงในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ย บี จี ก็ใช้โควต้าเป็นฟันดี้ นักเตะสิงคโปร์ด้วยนะครับ มารุโอกะก็ต้องแยกทาง พอแยกทางกับมารุโอกะเสร็จเนี่ย ก็ทำการประกาศนักเตะโควต้าเอเชียคนใหม่เลยสำหรับ บี จี นะครับ ก็คือเรียวมัตสึมุระนะครับ อันนี้เป็นแนวรุกชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบหก ปี จากเชียงใหม่ เอฟ ซี ทีมในเครือข่ายพันธมิตรนะครับ มาจากไทยลีก สอง จะเข้ามาเป็นนักเตะโควต้าเอเชีย น่าสนใจนะครับสำหรับเรียวมัตสึมุระเนี่ย เคยเป็นนักเตะเยาวชนของโกเบนะครับ ทีมดังในเจลีก ก่อนจะเล่นให้กับหลายสโมสรในญี่ปุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นโตชูงิ เอส ซี โตกุชิมะวอติส แล้วก็มีนางาโนะ รวมไปถึงเขามาเล่นในเมืองไทยครั้งแรกกับทีมระยองในปี สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็พาทีมเลื่อนชั้นไง เป็นนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูง ริมเส้นก็ได้ เล่นกองกลางก็ได้นะครับ แล้วก็ผลงานดีนะตอนอยู่ระยองเนี่ย ยิงไป สิบสาม ประตูจาก สามสิบเจ็ด นัด ส่วนผลงานปีที่แล้วกับทีมเชียงใหม่เนี่ย ลงสนามครบทุกนัดเลย ตัวจริง ยี่สิบแปด นัด สำรอง หก นัด แล้วก็ทำไป สิบหก ประตูด้วยกันนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะสำหรับเรียวมัตสึมุระ ทำให้ บี จี นี่เสริมทัพได้อย่างลงตัวหมดแล้วนะครับ ตอนนี้พวกเขาก็กำลังจะกลับมาเตรียมความพร้อมในการไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เรียกได้ว่าไวจริงๆสำหรับ บี จี ในฤดูกาลนี้ครับ ขยับไปดูโปลิศเทโรกันบ้างทีมนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ หลังจากที่พลาดคว้าตัวแฮริสันไคออน แล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญาดาแกนบอสโควิด ล่าสุดเขาประกาศคว้าตัวริชาร์ดซูกุต้าปาชูนะครับ กองหน้าชาวเยอรมันเชื้อสายคองโก มาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ นักเตะคนนี้โปรไฟล์น่าสนใจสำหรับริชาร์ดซูกุต้านะครับ อายุ สามสิบ ปี เคยเป็นนักเตะเยาวชนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ แล้วก็เคยเล่นในทีมชุดใหญ่ในปี สองพันแปด จากนั้นก็ย้ายไปค้าแข่งกับซังเปาลี ไกเซอร์สลาวเทิร์น โบคุม แล้วก็สโมสรล่าสุดของเขาเนี่ยค้าแข่งในเกาหลีใต้กับทีมโซอีแลนด์นะครับ และเทโรก็ไปดึงตัวมาร่วมทัพ รวมไปถึงนักเตะคนนี้ครับ ริชาร์ดซูกุต้าเนี่ยเคยติดทีมชาติเยอรมันชุดเยาวชนในปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันเก้า ด้วยนะครับ โอ้ดูจากรูปร่างเนี่ยน่าสนใจนะครับสำหรับนักเตะคนนี้โปรไฟล์ไม่ธรรมดา ก็น่าจะมายกระดับเกมลุกให้กับเทโรดีขึ้นนะครับ ก็รอดูนะสำหรับแฟนมังกรโล่เงิน ไปต่อกันที่นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี กันหน่อยหลังจากที่ต้องเสีย สอง ผู้เล่นต่างชาติคนสำคัญทั้งกิริคานยุคแล้วก็เดนิสมูริโลนะครับที่ไปอยู่กับชลบุรี แล้วก็ได้ควาเบน่าปีกขวาชาวออสเตรเลียเชื้อสายกาหน้ามาร่วมทัพหนึ่งรายนะครับล่าสุดนะครับทางฝั่งของโคราชก็เสริมทัพอย่างต่อเนื่องด้วยการดึงตัวมาโคซาฮาเนกนะครับเป็นมิดฟิลด์ที่ค่อนข้างมีความสามารถเฉพาะตัวสูงอย่างมากนะครับโปรไฟล์นักเตะคนนี้ต้องบอกว่าน่าจับตามองนะครับเล่นได้ทั้งตัวรุกแล้วก็ริมเส้น แล้วก็อยู่กับทีมในลีกโปแลนด์อย่างไฮเบอร์เนียนเคยไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบแปด ช่วงที่อยู่กับไฮเบอร์เนียนนะครับนักเตะคนนี้ไม่ธรรมดาแล้วก็เพิ่งยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งด้วยนะก่อนจะมาอยู่กับนครราชสีมาถือว่าเสริมทัพได้น่าสนใจนะครับสำหรับนครราชสีมาเรียกได้ว่า import นักเตะต่างชาติเข้ามาใหม่หมดเลยนะครับก็จะมีอามาดูที่รอ standby อยู่แล้วหลังจากนี้น่าจะมีการเสริมอีกสำหรับโคราชนะครับให้ติดตามให้ดีๆนะขยับไปดูพีทีประจวบกันหน่อยทีมนี้ก็ได้ทำการประกาศต่อสัญญาวิลเลนโมต้ากองหน้าตัวเก่งชาวบราซิลออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยโมต้าโชว์ผลงานได้อย่างสุดยอดนะครับยิงไป สิบหก ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จาก ยี่สิบสี่ นัดพาประจวบจบที่ สิบ ของตารางและเจ้าตัวก็อยู่ในแผนการทำทีมของมาซามิทากิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นอีกด้วยรวมไปถึงนะครับประจวบได้ทำการเสริมทัพด้วยการไปยืมตัวธีรยุทธ์ปัญหานะครับกองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากสิงห์เชียงรายด้วยสัญญายืมตัวเป็นที่เรียบร้อยนักเตะคนนี้น่าสนใจนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะฝีเท้าดีนะแต่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นกับสิงห์เชียงรายเท่าไหร่นะทางเชียงรายก็เลยปล่อยให้กับพีทีประจวบยืมตัวไปใช้งานซึ่ง ทากิก็น่าจะมีคู่มือการใช้งานอยู่แล้วเพราะเคยร่วมงานกับธีรยุทธ์บรรหารนะครับนักเตะคนนี้เนี่ยโด่งดังมาจาก พี ที ที ระยองนะก่อนที่เชียงรายจะไปดึงตัวมาร่วมทีม ปิดท้ายกันที่ตลาดซื้อขายนักฟุตบอลไทยลีกในเรื่องของเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดกันหน่อยทีมน้องใหม่แห่งศึกฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่าไทยลีกสองนะครับ ก่อนหน้านี้เพิ่งคว้าตัวเลอันโดอัสซัมเซากับโจนาธานเฮดไปใช่ไหมล่าสุดนะครับพวกเขาเปิดตัวแฮริสันไคออนนะครับกองหน้าจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี มาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยฮือฮาสุดๆนะครับเพราะก่อนหน้านี้มีข่าวกับโปลิเทโลนะแต่สุดท้ายเป็นเมืองกาญจน์ที่เรียกได้ว่าแสดงความสนใจแบบจริงจังแล้วก็ทุ่มข้อเสนอดึงตัวไคออนมาร่วมทีมนะครับซึ่งนักเตะคนนี้ไม่ธรรมดานะครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมกับทั้งประจวบชลบุรีแล้วก็สุพรรณบุรีและเขาจะเข้ามาประสานงานกับโจนาธานเฮดแล้วก็เลอันโดอัสซึมเซาแนวรุกของเมืองกาญจน์โหดแน่นอนในไทยลีกสองปีหน้านะครับ เสริมแนวรุกมาเยอะแล้วใช่ไหมล่าสุดเมืองกาญจน์ก็เสริมผู้รักษาประตูอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับไปดึงสินทวีชัยหทัยรัตนกุลนะครับผู้รักษาประตูจอมเก๋าจากชลบุรี เอฟ ซี มาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับดีลนี้เซอร์เด็ดเจเดมีลาบต้องการจริงๆแล้วก็เป็นคนไปติดต่อสินทวีชัยครับอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยวัย สามสิบเก้า ปีมาร่วมทัพ ถือว่าเมืองกาญจน์เสริมทัพได้น่าสนใจและตอนนี้พวกเขากลายเป็นทีมเต็งแชมป์ไทยลีกสองเรียบร้อยนะครับทั้งตัวโค้ชอย่างเซอร์เดชเจเดมีลาบดีกรีแชมป์ฟุตบอลไทยลีกตัวนักเตะสินทวีชัยเป็นประตูกองหลังมีกรวิทย์นามวิเศษ กองกลางมีสุชาวนุชนุ่มศูนย์หน้าคุณคิดดูครับแฮร์ริสันไคออน อาร์ซัมเซาโจนาธานเฮดใครจะสู้ครับนอกจากนี้เดี๋ยวน่าจะมีการเสริมนักเตะไทยชื่อดังอีกสำหรับเมืองกาญจน์ให้ติดตามให้ดีๆนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักฟุตบอลไทยลีกที่มาอัปเดตกันแบบจัดเต็มหวังว่าแฟนๆทุกทีมจะชอบนะครับอย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ในช่องต้องซุยมุ่งสู่ สี่หมื่น ซับไปด้วยกันกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ